ก็สวัสดีครับเป็นคลิปที่สามของวันนี้นะครับก็ขอสักสามคลิป มานั่งคุยหลังจากเราขายพลอยแล้วบางคนไม่เคยเจอหน้าคนขายเลยเอ๊ะสั่งไปนี่หน้าตาคนขายนี่โหเฮงนี่ขี้โกงหน้าตาขี้โกงหรือเปล่าเชื่อถือได้หรือเปล่าจะเอาพลอยเทียมพลอยสังเคราะห์หรือเอาพลอย อะไรมาขายหรือเปล่าส่วนใหญ่ต้องการพลอยพลอยแท้นะครับแล้วก็ส่งไปก็ บางทีก็สวยมั่งไม่สวยมั่งแท้มั่งไม่แท้มั่งแต่วันนี้เรา อยู่กับพลอยมานานอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีตั้งแต่สมัยเด็กๆเราก็ขายพลอยเริ่มมาจับช่องทางทางอินเทอร์เน็ตว่าหลังจากเราไปขายตามริมทางข้างถนนตามงานต่างๆเราก็ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จ แล้วก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก ผมก็เลยมีความคิดว่าทางอินเทอร์เน็ตเป็นไรเปิดรายการคนเขา เคยขายเป็น เจ้าแรกๆเขาบอกการขายพลอยทางการขายของทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ยุ่งไม่ได้ยุ่งยากเลยเขาบอกว่าเรามีของอะไรตอนแรกเราไม่ต้องลงไปลงทุนของที่ในบ้านที่เราเหลือใช้ไม่อยากจะใช้เกะกะเหลือเกินรกเราเอามาถ่ายรูปบางทีเราจะทิ้งเนี่ยมันไม่เป็นเงินบางทีเราถ่ายรูปขายถูกๆหรือประมูลเอา ราคาถูกๆลองขายดูคนก็สั่งนะครับคนก็สั่งแทนที่เราจะทิ้ง เรา ก็ลองขายของที่ เรา ไม่ต้องไปซื้อไปหาเอาของที่เรามีเหลือใช้โต๊ะเก่าๆโคมไฟเก่าๆตะเกียงเก่าๆโบราณโบราณเนี่ย กลับกลับเป็นของที่ขายดีนะครับเพราะคนหากันตอนนี้คนสะสม เป็นพวกโต๊ะไม้พวกตะเกียงพายุเก่าๆถามว่าโอ้สมัยก่อน เราเจ้าพายุที่บ้านไหนมีตะเกียงเจ้าพายุนี่โอ้คนนั้นมีฐานะเพราะเป็นไฟสว่างแล้วกินน้ำมัน สมัยก่อนเงินก็หายากนะครับน้ำมันถึงจะถูกก็จริง ตอนนี้เชื่อไหมครับตะเกียงเจ้าพายุ ดวงหนึ่งหลายพันนะครับเคยไปเจอที่ โรงซื้อของเก่าเขาแขวนไว้เต็มเลยถามว่า รับจะขายไหมเนี่ยเขาบอกไม่ขายมีแต่จะรับซื้อเข้า ครับสะสมเป็น ของที่สะสมบางคนชอบสะสมใน ในเรื่องต่างๆ ไม่เหมือนกันบางคนสะสมพลอยบางคนสะสมพระบางคนสะสมของเก่าตะเกียงหรือโต๊ะไม้เก่าๆอะไรเงี้ย นี่ สมัยนี้นะครับอินเทอร์เน็ตแพร่หลาย สามจี ก็มาแล้วอืม การที่จะไปแข่งขันไปขายของอืมเปิดร้าน ก็สู้ห้างใหญ่ๆต่างประเทศต่างชาติก็ไม่ไหวสู้กับนายทุนไม่ไหว แล้วก็ต้องมีคนเฝ้า เสียค่าเช่าค่าแต่งร้าน ต้องเฝ้าแล้วสินค้าที่มาก็เก่าขายไม่ออกก็ตกรุ่นเหลือทิ้งเสียหาย ก็ต้องเฝ้าไปไหนก็ไม่ได้ ตอนนี้ ขายของ ไม่แพ้เซเว่นคือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือขายของทางโลกออนไลน์ คือทางอินเทอร์เน็ต ทาง YouTube ทาง Google หรือทาง Yahoo หรือตามเว็บไซต์ต่างๆ ก็ ที่สมัยก่อนเขาบอกว่าเดินไปเดินมารับ ห้าพัน ทำงานสบายๆเดินไปเดินมารับ ห้าพัน เขาเขาพูดถึงคนที่เป็นเลขา ของเอ่อเจ้าของห้างร้านเจ้าของกิจการ หรือหน่วยงานต่างๆ เดินไปเดินมารับ ห้าพัน เขาบอกพวกนี้มันเดินไปเดินมารับ ห้าพัน มันทำงานสบาย เอ่อโดยไม่ต้องมีงานอะไรมาก เราก็แกล้งแซวว่าเป็นเลขาหรือเลียขา ถ้าเลขามันก็ต้องทำงานนั่งโต๊ะไปไหนไม่ได้ แต่ถ้าเลียขาเจ้านายก็ไปไหนได้ ทำงานนิดเดียว เจ้านายก็ให้เงินเต็ม ก็เรียกว่าเลียขา เราก็เราก็พูดเล่นๆ เลขาหรือเลียขา เออ ตอนนี้ก็เราขายของทางทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย คนสั่งมา เราก็ส่งไปฮะ โดยเดินไปเดินมาโดยไม่ต้องไปโชว์สินค้าเลยมาก เราถ่ายภาพสินค้าที่เรามีอยู่ สมมติเรามีสินค้าห้าพันหมื่นหนึ่ง เดินไปเดินมาคนโทรศัพท์เข้ามา เราก็จับกลับไปส่งไปขายได้ ก็คือเดินไปเดินมารับ ห้าพัน จริงๆ อันนี้ไม่ใช่ไปไม่ต้องไปเป็น เลียขาเจ้านาย เราก็ได้รับ ห้าพัน ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ เอ่อคนไม่คิดว่า จะได้ง่ายเหรอ เพราะว่ามันไปทั่วโลกของชนิดหนึ่งชิ้นหนึ่งเนี่ย คนมองด้วยสายตาเป็นหลาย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 ดวงตาหลายคู่